เออ แล้วนี่ปกติขายอะไรอะ
ไม่รู้ดิฉันขายไปทั่วนะ ใครอยากได้อะไรก็ขาย
เออเหรอ
แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ร้านโกดอะ
อ๋อ ร้านโกด
ช่วงใช่ช่วงหัวค่ำ ปกติใช่ไหมผมมาตอนดึกนะ
ทำไม
นายต้องดีใจนะ
ถ้าสมมติว่าเป็นเหล็กที่แปรรูปแล้วกี่บาทเหรอ
เก็บไปรูปละสองร้อยครับ
แปรรูปแล้วสองร้อยใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าเป็น ถ่านกี่บาทเหรอ
ถ่านถ่านไม้หรือถ่านหิน เอ้ย
ถ่านหินค่ะ
ถ่านหินห้าสิบ อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ช่วยคิดให้หน่อยนะ
อืม
อุ้ยแป๊บนึง
มีใครจะซื้ออะไรกับพ่อค้าหมาป่าไหมครับ
จะขายของอ่ะ
ครับ
เนี่ย
ขายของเหรอขายของขายกับกินดีกว่านะ
โอเค
เออ
มาบ้ามาบ้ามา
ผมรับซื้อมากกว่า
เดี๋ยวห้า
ครับ
อันนี้มันขายได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดอกไม้สีดำอ่ะ
อ๋อขายได้ครับ ดอกละห้าร้อย
เท่าไหร่อ่ะ ไม่ขายหน่อยขายหน่อย
ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์
ใช้ทางนี้เลยอะ
ฉันมีสี่ดอกอ่ะ
ทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบหากค่า
เป็นหนึ่งสองพันครับ
ครับ
ธรรมเนียมหากค่าธรรมเนียมยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมรับขายนะครับไม่รับซื้อ
อืม อ่าพี่กวินขายเอ้ยไม่สิพี่กวินรับซื้อเหล็กไหมคะ
นับครับ โอ้โหยขุดแต่เล็กหรือไงเนี่ย แปดสิบ คูณสองร้อย ฮะไม่ใช่นะ อ๋อหมื่นหกอ๋อถูกแล้ว สามพันสอง ทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน เอ่อหากค่าธรรมเนียมก็จะเหลือหนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบ
โอ้ อินสงสัยฉันต้องไปเปิดเต้นโกแล้วอ่ะ
อืมทำไมอะ
เสียใจจังเลย อยากอยู่กับนายต่ออ่ะ
ก็อยู่ต่อดิ
มาแล้วก็ซื้อ
อยู่ไม่ได้อะดิ
ทำไมอ่ะ
เตาเผาหมู
พอดีนักเรียนต้องการเปิดต้องต้องการเปิดร้านอ่ะฉันไปก่อนนะ
ห้าสิบบาทอะ
อืม อะไรนะครับเมื่อกี้พูดอะไรนะ ขออีกรอบได้ไหมนะ
เตาเผาหมู ห้าสิบบาท
ต้องหอมหมู ขอ
เตาละห้าสิบอะ
อ๋อเตาธรรมดาใช่ไหมร้อยห้าสิบ
ใช่
อันหนึ่งนะ
ตังทอน
ร้อยห้าสิบครับ
เท่าไหร่นะ
เตาละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแบบหนึ่ง
เพื่อคนเยอะเลย
ดูราคาผิดขอโทษหนูสายตาสั้น
เรียกเตาที่บ้านกันเลย ต้องการอะไรครับ
อืมรับ รับซื้อของไหมคะ
นะครับซื้อแร่ซื้อหมูอะไรรับหมด
ผักด้วยใช่ไหมคะ
ผัก ผักน่าจะไปร้านเต้งโกนนะ
อ่างั้นเป็นหมูที่ไม่ได้เอ้ยหมูที่ไม่แปรรูปก็รับใช่ไหมคะ
อ๋อรับครับ ไม่แปรรูปก่อนเหรอ ราคาเพิ่มขึ้นนะ
ไม่เป็นไรนะคะ
โอเคครับ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทครับ ต้องการอะไรครับ
ค่ะ
อะไรนะ
ขายเนื้อหมูค่ะ
อ๋อ ยี่สิบ ทั้งหมดสี่ร้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ ต้องการอะไรครับ
ไปร้านแตงโกดไหมนะ
ได้ครับ
ยี่สิบสี่โอ้แปรรูปมาจากไหน อันนี้แปรรูปมาจากไหนเหรอ อะไรนะ
แปรรูปมา รอบที่แล้ว
อ๋อ ทั้งหมด จะสี่พันแปดร้อยหักค่าธรรมเนียมจะเหลือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ
อืม
เออลืมบอกไปเลยเมื่อกี้ไลฟ์หลุดอีกแล้วอะไลฟ์มันชอบหลุดอะ sorry นะครับ sorry นะโอ้ยเสียง อันนี้มีงานอย่างอื่นไหมครับ งานอย่างอื่นเหรอ ไม่รู้อะ ปิดร้านปิดร้านกี่ทุ่มดี ปิดสี่สิบแล้วกัน
เหล็กแบบแปรรูปแล้วมันขายได้เท่าไหร่วะ
ก้อนละสองร้อยครับ
อืมงั้นขายห้าสิบ
โอ้ยสุดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นบาทหักค่าธรรมเนียมยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเก้าพันแปดร้อยครับ
แล้วเนื้อหมูแบบเผาแล้วขายได้หรือเปล่า
ขายได้ครับ
ชิ้นละเท่าไหร่ล่ะ
ชิ้นละห้าสิบครับ ทั้งหมดเป็นหนึ่งพันสองร้อยบาท ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ผักต้องรับอะไรอยู่ด้วย ผักเหรอ ไม่รู้อ่ะแต่นะ ช่วยไม่ได้ มีมีเขียนบอก เออ อืม ไม่คิดถึงเธอ โทรศัพท์อยู่ไหน ไม่มีโทรศัพท์ ฮัลโหล
ฮัลโหลนี่สายใครอ่ะ
นี่สายกวินครับ
พี่กวินอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ตรงร้านแปรรูปอะ ปกติก็
ร้านเป็นรูปให้หนูไปให้หนูไปหามา
ปกติก็ ได้ได้ได้หมดนะ
เมื่อกี้ มีใครอยู่บ้างอ่ะ
มีอยู่คนเดียวนักเรียนอะ ก่อนหน้านี้หมาหมาป่ามาขายในร้านผมด้วย
อะไรนะ
ก่อนหน้านี้หมาป่ามาขายในร้านผมด้วย
ตีหน้ามันเลยตีหน้ามันเลย
น่าตีมากเลยเนาะ
เดี๋ยวหนูไปหาภายในสาม นี่ไง
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งนะเก่งนะ
นี่ผมเพิ่มราคาเตาด้วยนะ
ว่าดีแล้วล่ะจะได้
เพราะเขาคงไม่รู้สินะว่าซื้อเตาอัปเกรดไปแล้ว
จะได้หลัก
มันก็กินมันก็มันก็กินถ่านเท่าเดิมอะ แต่มันเร็วขึ้นเฉย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า งานนี้อะไรเนี่ย นึกว่าร้านปิดแล้วอ่ะ
ก็ยังนะแต่ว่าใกล้จะปิดแล้วล่ะ ก็จะไปพักผ่อน อะไรนะ อ๋อ
หนูออกมาช้าเพราะวันนี้หนูใช้เวลาอยู่แบบ แบบเดินไปเดินมามีแต่คนถามนู่นนี่นั่นเต็มหมดเลยอ่ะ
ออกมาตอนเช้าได้เหรอ
ใช่ มีคน อ่า เขาก็อ่ะ ถามทางลูกค้าขอโทษ
เอาราคาหมูก่อนเนาะ หมูทั้งหมดหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
พี่สาวสนใจซื้อของอะไรไหม รวยแล้วเนี่ยรวยแล้วเนี่ย
ไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ะเราหน้าเงินเกินไปนะ
ทั้งเอ่อฐานเป็นห้าร้อยห้าสิบหากค่าธรรมเนียมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ สี่ร้อยสี่สิบ ขอบคุณที่ใช้บริการนะ
ไว้เจอกันใหม่นะพี่สาว
เออน้องน้องเป็ด
ไว้เจอกันนะแต่ตอนนั้นยังไม่ฉันป้าอยู่เลยนี่
บ๊ายบายค่ะคุณป้า
เออบ๊ายบายจ้ะหลาน
อะไรนะพี่กินว่าอะไรนะ
ปกติเขารับซื้อผักเท่าไหร่หรอ ผักนะ
อะไร
ปกติเขารับซื้อผักเท่าไหร่อะ
รับซื้อรับซื้อผักเท่าไหร่เหรอไม่มั่นใจอะหนูไม่ได้รับขายอะเดี๋ยวไปถาม พี่หมีเอาก็ได้
อืม
ป้าป้าเราไปกันเถอะจะปิดร้านเลยไหมอะ
ปิดเลยก็ได้นะไม่น่ามีคนละ
ไอ้ร้านโกดช็อปมันเปิดอะ
ไปป่วนหน่อยไหม
ไม่ป่วนอะไรอะ พาไปหน่อย อุ้มหนูไปหน่อย
อันหนึ่งฉันกำลังประกาศ
วิ่
มันมาขายสบู่ตามราคาฉันเลย เหมือนเธอเลย
ขายเท่าไหร่เหรอ
ไม่รู้สิฉันบอกสามก้อนห้าร้อยมันขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่แต่มันแยกเอ่อ แยกออกไปนะ
หนูกำลังจะขาย สามก้อนสามก้อนสี่ร้อยอ่ะ
อืม
จะลดลงมาร้อยหนึ่ง
โอ้ยฉันฉันบินชนอะไรนะ
พี่มิ้นดูอาการหนักแล้วอะ
อืมไม่เป็นอะไรหรอก ไปไปทางนี้ดีกว่า
อ้วกมาเป็นดำเลยอะ
โอ้ ไปโดนอะไรมานะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น้องเป็ดฉันฉันบินชนอะไร ทำไมฉันไปต่อไม่ได้
หัวพี่มองกับใบไม้อะพี่ไม่เห็นเหรอ
อ้าวเหรอ สายตาฉันยัง ไม่อันเนี้ยเฮ้ยฉันเห็นกบด้วย
กินเลย
ว่าแต่เราจะไปไหนอะ
เราจะไปด้วยกันเราจะไปร้านโกช็อป
อือฮึ อ๋อคนเยอะจังเลยนะ
ถ้าคนเยอะพี่จะไม่ไปไหมล่ะมันเยอะมากเลย
เยอะเหรอเนี่ยนะฉันดูผิดหรือเปล่า อ๋อนั่นไง
นั่นเนี่ยเดี๋ยวดูดีดูดีเอาตัวตัวอะไรมาไม่รู้น่ากลัว
อืม อืม เป็นคู่กันได้ไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ที่เห็นตอนมานี่เขาอยู่กันสองคนนะ
น่ากลัว เลยเห็นว่าอยู่ที่มาสักพักหนึ่งแล้วน่ากลัว
เจี๊ยบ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 เนื้องี้ขายชิ้นเท่าไหร่
นั่นสิ
หืม
ขายเนื้ออย่างนี้ชิ้นละเท่าไหร่
ยังไม่รู้ราคาพวกนี้เลยอ่ะปกติหนูไม่ได้รับซื้ออัน
ชิ้นนี้
ไม่ได้ขายหมายถึงเจี๊ยบขายชิ้นเท่าไหร่พอขายห้าชิ้นร้อยเจี๊ยบขายเท่าไหร่
อ๋อ
หนูขายเท่าไหร่วะ หนูลืมไปแล้วอ่ะไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่อ่ะน่าจะสามร้อยมั้ง
ห้าชิ้นสามร้อย
ขายแพงจัง
สาม
ก็น่าจะชิ้นละหกสิบอะ
อืม หนูขายชิ้นชิ้นละสามร้อยอ่ะ
ฮะ
ชิ้นหนึ่งสามร้อย พอขายห้าชิ้นร้อยแพงมากกวินขายเท่าไหร่
ใช่ คือหนูขายตามอารมณ์
ห้าชิ้นสามร้อย
ห้าชิ้นสามร้อย เอาไงดีวะ
ทำไมคนเยอะจังเลย
ไม่รู้อ่ะหนูขายตามอารมณ์
อะไรวะนะ
ทำไงทำไงถึงเจี๊ยบถึงจะอารมณ์ดี
ฉันเห็น เอาดูนะฉันฉันฉันเห็นใครยืนตรงนั้น
รู้แล้ว แล้วถ้าถ้าวี
อะไรอ่ะ
ไอ พี สี่เจี๊ยบถ้า วี ไอ พี สี่ซื้ออะ
วะ
ฮะ
ถ้าเป็น วี ไอ พี สี่ซื้ออะ
เอาไงดีเราจะใจดีให้เขาดีไหม
หน้าตาเธอเลยนะ
ถ้า วี ไอ พี สี่ซื้อเดี๋ยวหนูคิดราคาถูกๆให้
ฉันไม่เคยชอบนะ
คิดราคาเท่าพี่กวินเลยก็ได้อะ
นั่นถูกแล้วเหรอ
ซื้อ ซื้อกับวินก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแจ้งมันเถอะเจี๊ยบไปไหนก็ไปไป เท่าไหร่นะห้าชิ้นสามร้อยใช่ไหม
อือหือ
ถ้ามีพันหนึ่งจะได้เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะหนึ่งพันชิ้นน่ะเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทมันจะได้กี่ชิ้นอ่ะ
พันบาท
หนึ่งพันเหรอ มันเป็น มันเป็นหนึ่งพันยี่สิบอ่ะ
หนึ่งพันยี่สิบ เหรอ
ครับ
ทำไมถึงเป็นยี่สิบ
ก็ชิ้นชิ้นละหกสิบ
ทำไมถึงเป็น
ชิ้นชิ้นละหกสิบได้ได้สิบเจ็ดชิ้นนะ
อ๋อ
ซื้อกระเป๋าได้ห้าสิบชิ้นก็ไปดีกว่าเดี๋ยวแต่คนขายของแพง
<laughs>
ขนมในเสื้อจะไม่หมดเลยอะอร่อยดีอะ
เลิกกินดิ
โอ้ไม่อยากเข้าไปเลยอยากคนเยอะเยอะ
ทำไมอ่ะ
มีคนกลิ่นเปรี้ยวด้วย
อีเหรอน้องเป็ดจะมาอยู่ใกล้เลย
อยาก
ไปเดินเล่นตรงฟาร์มหมูให้เขาตกใจกันเล่นไหม
ได้หมดเลย
หรือว่ามีคนอยู่เนี่ย
โนฮ่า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 โมฮ่าต้องไปให้โรงเรียนแล้วมั้งที่โรงเรียนมีคนอยู่นะ
อ๋อเหรอ
ไปเลยพุ่งขึ้นไปเลย
คนอยู่ไหนอ่ะ
แล้ว ไอ้น้องเอ้ยนั่นมันนั่นมันอาจารย์หัวงอกหนูนี่
เขาแก่แล้วเหรอ เขายืนทำอะไร
ใช่อะเขาน่าจะ แล้ว
ไม่น่ามีแล้วมั้งในโรงเรียน มีแต่ไอ้คู่รักนั่นน่ะ
ตัวอะไรอ่ะตอนนั้นมันตัวอะไรอ่ะ
อืม อืมเอ๊ะไหนอ่ะ
นั่นน่ะตรงนั้นตรงนั้นตรงไปตรงไป ตรงสระน้ำตรงสระน้ำนั่นตัวอะไรอ่ะ
คนหรือเปล่าอ๋อหมอ
อ้าวพ่อหมอและค่ะ
<laughs>
ไป เล่นไหม
อ๋า ขอซื้อเฟอร์นิเจอร์ขอซื้อของหน่อย
โอ้ยราคามันเหมือนอัพอะนะพี่
เฟอร์นิเจอร์
โอเคไม่ไปละโอเคไม่ให้ละไม่ไม่ดีกว่าหนูหมอคะหมอคะหนูว่าเรากลับที่ที่เป็นของเราดีกว่า
ถ้าพี่ไม่ซื้อหนู
ไป
อะไรเหรอ
จะบอกนะถ้าพี่ซื้อหนูบอกพี่โอมนะ
บอกไปสิ ไป บอกอะไรบอกอะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ผิดอะไรผิดอะไร แล้วพี่ผิดอะไร ตอบมาเลย
เขาอยากเขาอยากเป็นเหมือนอันนั้นเขาอยากเป็นเหมือนอันนั้น
อันนั้นคืออันไหน
อันนั้นน่ะอันนั้น
อันไหนอ่ะ
อะ
ตกท่อเหรอเนี่ย
เฮ้ยตกท่อ
ดีนะหนูไม่โง่ตกแบบพี่
<laughs>
เคยตกด้วยเหรอร้านร้อน
หนูเคยตกบ่อยอยู่ค่ะ
เขาตก เขาตกเรื่องสิบห้ารอบอะอย่างโง่เลย ไปดีกว่า
บ๊ายบายจ้า
ว่าว่าจะซื้อของด้วยรีบไปจัง
เขาหมื่นอัพนะ
ใช่ได้แล้ว
อ้าวเหรอโอเคไม่ซื้อละ <laughs> กลับมา
เรากลับไปที่ที่ของเราดีกว่าค่ะ
ว่า
อืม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  อืมเออไข่เน่าอะนะ
พวก
เอาสบู่ไหมนะซื้อสบู่ไหมนะซื้อสบู่ไหมนะต้องการสบู่ไหมนะเฮ้ยทำไมหน้าเขาดำอย่างเงี้ย
อี เปรี้ยว <laughs> เขามาหน้า
ทำไมหน้าเขาดำ
เขากำลังจะไปอาบน้ำหรือเปล่า
ทำไมหน้าเขาดำเหมือนน้องเป็ดฉันฉันไม่เข้าใจผู้หญิงเลยนะ
เขาเขามาหน้าไงและสายสี
เออ ทำไมเขา อ๋อแล้วทำไมต้องเอาอะไรดำๆไปใส่หน้าเหมือนเหมือนเหมือนหมึกอะเหมือนเพิ่งกินหมึกมา หมึกดำอะ
ก็ก็ก็แบบแล้วสิวเซียนไงแผ่นมาพวกนั้น
อ๋อ หน้าเป็นหนูกระบาดสีหน้าที่ต้องใช้นะ
ได้อยู่แล้ว เอ๊ะทำไมชุดพี่เขามันแปลก
โอ้ย คนไหนอ่ะ คนเดียว
ๆคนนู้นคนนี้ด้วยอะทำไมมันแปลกๆมันเหมือน
เออ
อะไรอะ
มันเหมือนอะไรสักอย่าง
ชุด
ชุดสูทได้ไงนะซื้อมาจากไหนกันเนี่ย
อ่า
ฉันอยากใส่บ้าง
น่าจะเป็นสุดยอดฮีโร่
น่าจะเท่น่าดู
เลย
<laughs>
แต่ละฮีโร่ เอ้ยให้เขาเปิดเลยเล่นตีเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
คนเยอะมาก
ผักเต็มกล่องเลยน้องกวิน
พี่พาหนูไปไปที่เรือนไทยหน่อย
ไปทำไมอ่ะ เราเอาพลังมาใช้เขาจะไม่บ้าใช่ไหม ที่เราวิ่งเร็วนะ
ไม่อยากคนไม่เห็นไม่เป็นไรแล้ว
คนเห็นเยอะแล้วนะ
ก็พี่ทำให้มันคนเห็นนะ
นี่ไงไม่เห็นละ อุ๊ย
ตัวอะไรอ่ะ
ทำไมจะไปเดินไทยเหรอ อ่ะ
พี่รออยู่ข้างล่างก็พอเดี๋ยวเนื้อออกมา
มองไปไกล ที่ลมฟ้าสุด ฟ้าไกล อยากจะไป ไปให้ถึงครึ่งความแปลจาก ดวงดาวเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ อยาก
แล้วนี่มันเล่นหุ่นอะไรวะเนี่ย
ส่งเสียงดัง ด้วยพื้นดิน อยากตาม
พี่กวิน
อะไร
เด็กแม่งเล่นหุ่นอะไรก็ไม่รู้อะ
เป็นบ้าหรือไงเนี่ยเล่นหุ่น ทำอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้ตัวอะไร
คนทำนอง โดเรมอน
เป็นนักเรียนแพทย์นะ
อ๋อ ตัวเท่าเธอเลยเนี่ย
ไม่ไม่พี่เขาสูงกว่าเห็นไหม
อ๋อ น่ารัก
ทำไมเขามาน้ำด้อมมามองอย่างเนี้ย
เขาอาจจะทะเลาะกับเพื่อนอยู่หรือเปล่า
เขาอาจจะเป็นโรคจิต
ฉันแบบนอนแล้วเดี๋ยวฉันมานะฉันออนอีก ผู้หญิงมาก่อน
ไปนอน
เราตรงนี้นะ
อ่า
อย่าเปิดนะ